สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียน วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูชลธิชา ทัพวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลกันเลยค่ะ
วันนี้พ่อมีประชุมกับพวกสัตว์ในป่า ลูกจะไปกับพ่อด้วยไหม ไปครับ เอาล่ะ เมื่อมากันแล้ว ข้าก็จะขอดูจำนวนผู้เข้าประชุมก่อนนะ ว่าครบหรือไม่ เริ่มจากกระต่าย เจ้ามาทั้งหมดกี่ตัว
ยี่สิบตัวจ้า
ต่อมาเป็นกวาง วันนี้เจ้ามาประชุมทั้งหมดเท่าไหร่
สิบแปดตัว
ต่อมาก็ม้าลาย วันนี้พวกเจ้ามาประชุมกี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัวจ้า
มาถึงตาเจ้าแล้วนะลิง เจ้ามาประชุมทั้งหมดกี่ตัว
สามสิบตัว
สุดท้ายหมูป่า เจ้ามาทั้งหมดกี่ตัว
สิบห้าตัว
ลูกลองไปสำรวจดูซิว่ายังมีสัตว์ใดที่ยังไม่มาเข้าประชุมหรือไม่
ครับพ่อ
เอ๊ะ นั่นยีราฟนี่นา ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว ยังมีสัตว์อื่นอีกไหมนะ เดินต่อดีกว่า
นั่นกระรอกนี่นา มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว สุดเขตป่าแล้วไม่น่าจะมีสัตว์ที่ยังไม่ได้เข้าประชุมแล้วนะ อ่ะ จิงโจ้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามตัว คราวนี้หมดแล้ว กลับไปหาพ่อดีกว่า มาแล้วครับพ่อ
เป็นไงบ้างลูก เจอสัตว์อื่นที่ไม่ได้มาประชุมไหม
เจอครับ ผมเจอยีราฟหกตัว กระรอกสี่ตัว และจิงโจ้สามตัว พ่อครับ ทำไมถึงต้องถามจำนวนสัตว์ที่เข้าประชุม แล้วต้องให้ผมไปสำรวจสัตว์ที่ไม่เข้าประชุมด้วยอะครับ
พ่อเอามาเป็นข้อมูลนะลูก
ข้อมูลคืออะไรเหรอครับ
ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือหลักฐานที่นำมาใช้ในการสืบหาความจริง หรือใช้ในการคำนวณต่อไป เช่น สำนวนของกระต่าย กวาง และม้าลาย ที่พ่อถามพวกเขาไป แล้วก็จำนวนสัตว์ที่ไม่ได้เข้าประชุม พ่อให้ลูกไปสำรวจยังไงล่ะ
รู้แล้ว มันมีประโยชน์ยังไงเหรอครับพ่อ
ถ้าเราทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของจำนวนสัตว์แต่ละกลุ่ม
การเก็บรวบรวมข้อมูลที่พ่อพูดเมื่อกี้คืออะไรเหรอครับ
การเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต สำรวจ หรือทดสอบ มาจัดเก็บโดยแยกตามประเภท หรือนำไปจัดเก็บตามรูปแบบตาราง แผนภูมิ เพื่อง่ายต่อการอ่านและการนำไปใช้ เช่น จำนวนของสัตว์ในแต่ละกลุ่มที่พ่อถามมา สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลได้แบบนี้ เมื่อนำข้อมูลที่ได้มาจัดเรียงใหม่จะได้เป็นแบบนี้ หรือจำนวนสัตว์ที่ไม่ได้เข้าประชุมที่ลูกไปสำรวจมา เมื่อนำข้อมูลที่ได้มาจัดเรียงใหม่จะได้เป็นแบบนี้ การเก็บรวบรวมข้อมูลสามารถทำได้ทั้งแบบบันทึกลงทะเบียน การสังเกตและการสำรวจ การเก็บข้อมูลโดยการบันทึกลงทะเบียน เป็นการเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรง ในการเก็บต้องมีข้อกำหนดอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ข้อมูลจำนวนสัตว์ในป่าแห่งหนึ่ง การเก็บโดยการสังเกตเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูล จะต้องลงไปปฏิบัติที่แหล่งข้อมูลโดยตรง แล้วบันทึกข้อมูลนั้นๆ ตามที่เห็นมาด้วยตนเอง เช่น จำนวนต้นไม้ที่ปลูกในโรงเรียน การเก็บข้อมูลโดยการสำรวจเป็นวิธีการเก็บข้อมูลที่รวบรวมข้อมูล อาจสำรวจด้วยตนเอง หรือใช้เครื่องมือส่งให้ผู้อื่นตอบกลับมา ซึ่งเครื่องมือที่ใช้เรียกว่าแบบสำรวจข้อมูล เช่น การสำรวจผลไม้ที่นักเรียนชอบรับประทาน ผมเริ่มหิวแล้วครับพ่อ ถ้าอย่างนั้น ระหว่างที่พ่อประชุม ผมขอไปเก็บผลไม้นะครับ เก็บผลไม้ได้เยอะเลย ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ลูกลองบอกพ่อทีนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาจำนวนผลไม้เหล่านี้มาจำแนกข้อมูลให้ดู ได้ครับ มังคุด ส้ม แอปเปิ้ล ชมพู่ ชมพู่ มังคุด แอปเปิ้ล ส้ม ชมพู่ มังคุด แอปเปิ้ล ชมพู่ การเก็บรวบรวมข้อมูลไม่ยากเลยนะครับพ่อ พ่อมีตัวอย่างข้อมูลไหมครับ ผมอยากลองทำบ้าง มีสิลูก เด็กๆลองทำไปพร้อมๆกับลูกสิงโตเลยนะครับ
ให้น้องๆนำข้อมูลต่อไปนี้มาจัดเรียงลงในตารางให้ถูกต้อง ข้อมูลจำนวนสัตว์เลี้ยงที่นักเรียน สามสิบ คนชื่นชอบ ให้น้องๆนำข้อมูลต่อไปนี้มาจัดเรียงลงในตารางให้ถูกต้อง ข้อมูลจำนวนสัตว์เลี้ยงที่นักเรียน สามสิบ คนชื่นชอบ ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะประชุมเสร็จพอดีเรากลับบ้านกันดีกว่าลูก
ดีครับ แต่ระหว่างทางกลับถ้ำพ่อช่วยสรุปเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลให้ผมฟังทีนะครับ
นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลคือการนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกลงทะเบียน การสังเกตและการสำรวจมาจัดเก็บโดยแยกตามประเภท หรือนำไปจัดเก็บตามรูปแบบตาราง แผนภูมิ เพื่อง่ายต่อการอ่าน และสะดวกในการนำไปใช้ ซึ่งแบ่งได้เป็นสามวิธีคือ เก็บโดยการบันทึกลงทะเบียน เก็บโดยการสังเกต และเก็บโดยการสำรวจ เพื่อดูว่าลูกและเด็กๆมีความเข้าใจเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลมากน้อยแค่ไหน ลองทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ดูนะ
แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ จะเป็นเล่มสีขาวหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ